สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวคราวคว่ำเช้า ข่าววาวคว่ำค่ำกับผมเก่งกี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการว่างงาน ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ผสมผสานอุตสาหกรรมและบริการในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกัน จากผลสำรวจของสำนักสถิติแห่งชาติ พบว่าในเดือนตุลาคมปี 2557 มีจำนวนคนว่างงานทั้งหมด 220,000 ราย หรือคิดเป็นร้อยละ 0.6 ของประชากรทั้งหมด โดยสามารถแบ่งประเภทของการว่างงานเป็นได้ดังนี้ 1. จำแนกจากการตัดสินใจของแต่ละบุคคล เช่น การเลือกงาน 2. ตามตลาดแรงงานและความผันผวนและกลไกของอุตสาหกรรม ดังจะเห็นได้ในช่วงต้นปี อัตราการว่างงานค่อนข้างจะสูงกว่าปลายปี เนื่องจากภาคอุตสาหกรรมมีดีมานด์ค่อนข้างสูงในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ 3. การขาดคุณสมบัติหรือความสามารถในจุดที่ตลาดต้องการ 4. การว่างงานตามฤดูกาลเชิงการเกษตร ขณะนี้คุณนูนูโนแฮ นักข่าวภาคสนามของเราได้ลงมาอยู่ที่ชุมชนดงช้างข้าม ขอเชิญพบกับคุณนูนูโนแฮเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านนายแบะแบะและภรรยา ในชุมชนดงช้างข้าม ที่มีประมาณครัวเรือนอยู่ 20 ครัวเรือน 30 ประตู 40 หน้าต่าง ผลสำรวจพบว่าชุมชนนี้ มีปัญหาด้านการตกงานเป็นอย่างมากครับ เราไปสัมภาษณ์คุณนายแบะแบะเลยดีกว่าครับ ตามมาครับ สวัสดีครับ คุณมีภาวะการตกงานมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ตกงาน เครียด กินเหล้า
ครับ แล้วนี่คุณมีเงินพอใช้หรือเปล่าครับ
ตกงาน เครียด กินเหล้า
ครับ แล้วนี่คือคุณมีผลกระทบของปัญหาทางด้านครอบครัวตามมาหรือเปล่าครับ
ตกงาน เครียด กินเหล้า
ครับ และนี่คือผลกระทบของภาวะการตกงานที่มีปัญหาทางด้านครอบครัว และการดื่มสุราตามมา ผมนูนูโนแฮรายงาน
ขอบคุณครับคุณนูนู เดี๋ยวเราลองไปดูอีกชุมชนหนึ่งกันนะครับ ชุมชนนี้มีชื่อว่าชุมชนทุ่งหมาหลง ขอเชิญพบกับคุณนูนูอีกครั้งครับ
สวัสดีครับ ผมนูนูโนแฮนะครับ ผมได้รับ สายรายงานมาว่าตอนนี้มีเหตุการณ์อาชญากรรมอยู่ที่บริเวณทุ่งหมาหลงนะครับ เราไปดูกันเถอะครับว่า มันเป็นยังไง
หยุดนะ
เฮ้ยอะไร
นี่คือการปล้น
ผักเผือกเลยไม่กินไปไกลไป
เฮ้ย กลับมา
เฮ้ย พูดไม่รู้เรื่องเหรอผมไม่กินผักไงไม่กินผักเฮ้ย
ส่งของมีค่ามาให้หมด เฮ้ย นี่ปล้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
เฮ้ยอะไรจริงๆเฮ้ย
เดี๋ยวโดน
ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้แค่นี้ก็ต้องใจร้อน
ส่งของมาให้หมดเฮ้ย เดี๋ยวแทงเลยนี่
โอ้อะไรเนี่ยโอ้โทษโทษครับพี่โทษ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 
ส่งของมีค่ามาหมดเร็วๆเอามา เอาของมีค่ามาให้หมด
เอาไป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 
กระเป๋าตังค์ด้วย
โอ้เอาเยอะจังเลยนะ
เอามาให้หมดเร็วๆ
โอ้เอาหมดเลยเหรอพี่
เออหมอบลงไปหมอบลงไป
เอาหมออีกเอา
หมอบไว้เลยนะ
โอ้เฮ้ยพี่ไม่ช่วยเหรอพี่ไปไหนพี่
หมอบ เฮ้ยอะไรนะอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ใจดำจริงเลยขี่มอเตอร์ไซค์
ขณะนี้ทางทีมข่าวของเราได้ขาดการติดต่อไปแล้ว จากเหตุการณ์ที่ทุกท่านได้เห็นไปนั้น จะพบว่าการตกงานก่อให้เกิดปัญหามากมาย ทั้งปัญหาการติดสุรา ปัญหาครอบครัว รวมไปถึงปัญหาการก่ออาชญากรรมอีกด้วย ก็อยากจะฝากคำพูดของพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธี ไปถึงคนที่ตกงานและไม่มีกำลังใจ เกียรติภูมิที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่เราไม่เคยล้ม แต่อยู่ที่เราลุกขึ้นมาทุกครั้งที่เราล้มต่างหาก สำหรับวันนี้ผมขอปิดท้ายรายการไปด้วย คลิปหลุดรีบดูก่อนโดนลบจากทางบ้าน สวัสดีครับ ไป
มีปัญหาทางด้านครอบครัวหรือเปล่าครับ เชี่ย กินเหล้า ไอ้เหี้ยแม่งขวางทางกูไปหา แม่งไม่ลงไปนอน ทำไมไม่ลงไป มึงก็ลงไปดิมึงก็ลงไป ถ้ามึงลงไปนอนนี่จบแล้วเมื่อทีเดียว